สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่กับดิฉันทัศนีดงแสงแล้วก็ทีมงานออนซอนอุดรทุกคนค่ะ มื้อนี้ค่ะเป็นประจำเช่นเคยนะคะเราจะนำข่าวสารที่น่าสนใจนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะจะเป็นเรื่องของความคืบหน้าในคดีการปล้นธนาคารค่ะ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตั้งค่าหัว หนึ่งแสน บาท เพื่อไล่ล่าคนร้ายในการก่อเหตุในคืนนี้ ตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีออกหมายจับพร้อมตั้งค่าหัว หนึ่งแสน บาท ลาโจรควงมีดอิโต้ชิงเงินแบงก์กรุงเทพ โดยพันตำรวจเอกโกวิทเจริญวัฒนศักดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีเปิดเผยว่าล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายจับเลขที่ เจ็ดสิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยระบุรูปพรรณสันฐานของคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ดหอน สามสิบห้า ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ผิวดำแดงรูปร่างท้วม รูปหน้ารูปกลม ทรงผมยักษ์โศกสั้น จมูกมีสัน คิ้วดกดำ ตากลม เปลือกตาชั้นเดียว ใบหูสามเหลี่ยม ข้างตรง ริมฝีปากปกติ โดยร่วมเป็นคนรูปร่างท้วม สูงใหญ่ ซึ่งธนาคารกรุงเทพได้ตั้งรางวัลนำจับไว้ หนึ่งแสน บาท หากพบเบาะแสสามารถแจ้งได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ สาม หก ห้า สอง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง ทั้งนี้มี สามถึงสี่ กลุ่มที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งเป้าไว้ว่าจะลงพื้นที่หาตัวผู้กระทำผิด จังไรก็ตามคนร้ายจะต้องเป็นคนในพื้นที่อย่างแน่นอน และคงจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะในการติดตามจับกลุ่มโต
เพื่อ แจ้งเบาะแสนะครับรางวัลนำจับนะครับ ก็ แสนบาทนะครับเชิญตามพื้นที่นะครับเต็มที่เพื่อต้องการจะต้องจับกุมผู้ต้องหารายนี้ให้ได้
ค่ะ ทางเว็บเพจออนซอนอุดรก็ยังคงติดตามความคืบหน้าของคดีนี้แล้วก็จะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรได้ทาง Facebook ค่ะ มื้อนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามแล้วกลับมาพบกับดิฉันกันใหม่ อย่าลืมนะคะฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดร สวัสดีค่ะ